กายมันไปไหนต่อไหนแล้วมันออกไปแล้ว ไม่มีสติอยู่กายมารผู้บาปฟันคอเธอลิบเลือนนี่ตาย ตายแล้วเกิดใหม่ อีนี่สวนกลับเข้าไปใหม่อีกแล้วเอาจิตมาตั้งกายเหมือนเดิมทำแบบนี้ช่วงแรกมันจะหลุดออกกลับมาใหม่หลุดออกกลับมาใหม่เพราะเรายังส่งจิตออกนอกอยู่ทำไปซ้ำๆจนเกิดความเคยชินทีนี้มันจะเกาะอยู่อย่างนี้เลยไม่ไปไหนแล้ว มันจะเกาะอย่างนี้ค้างไม่ไปไหนแล้วเพราะอะไร มันรู้ชัดมันรู้ตัวทั่วพร้อมมันมีสติสัมปชัญญะ มันนิ่งสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวในขณะนี้มันจะโฟกัสนิ่งไม่ขยับไหวติ่ง เนี่ยเรียกว่าเอาสติตั้งกับกายจนได้ปฐมฌาน ความสงบการพยาบาทเบียดเบียนจะมาดึงเอาอีนี่ไปไม่ได้ละอีนิวรณ์ห้ามันจะพยายามกระชากไปทางนี้ทีอีนี่ก็จะกระชากไปอีนี่ก็จะกระชากไปอีนี่ก็กระชากไปจะยื้อยุดฉุดกระชาก แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราตั้งกับกายนิวรณ์ห้าดับแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้จะค้างอยู่กับที่จะไม่มีการขยับสั่นไหวอีกนิ่ง อยู่ในอารมณ์อันเดียวนี่เรียกว่าสุข สุขจากฌาน เนี่ยสงบละสงบนิ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอารมณ์อันเดียวไม่มีไหวติงไปไหนเลยนิ่งอยู่ตรงนี้จดจ่ออยู่ตรงนี้มีความสุขอิ่มเอมอยู่กับตรงนี้ไม่หลุดเนี่ยเกาะอยู่กับสุขเกาะอยู่ที่ไหนกาย อาศัยกายเนี่ยเป็นตัวรู้ ตอนนี้เกาะอยู่แล้วความสุขอาจจะเป็นเวทนาแล้วเพราะมันสุขอยู่ตรงนี้ พอเวลามันสุขเสร็จปุ๊บนี่เรียกว่าสมถะเฉยๆพอเวลามันสงบนิ่งได้แล้วเราสามารถทำให้มันอยู่เฉยๆได้แล้วโดยไม่หลุดไปไหวติงสิ่งใด เมื่อมันสงบทำอะไรต่อออกด้านวิปัสสนา ออกด้านวิปัสสนา การออกด้านวิปัสสนาคือออกด้านความสงบ <coughs> ออกด้านความสงบ เมื่อสงบแล้วออกด้านปัญญาโทษที ออกด้านปัญญา การออกด้านปัญญาคือเอาสติเนี่ยที่จับอยู่กับกายเมื่อกี้เนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่แล้วมีกำลังของสมาธิอยู่แล้ว ถอยออกมาหน่อยหนึ่ง การถอยออกมาหน่อยหนึ่งถอยยังไง ก็ออกจากสมาธิแต่ยังทรงตัวของกำลังสมาธิไว้ได้ เวลานั่งสมาธิเนี่ยกำลังมันจะกล้าแข็ง กำลังกล้าแข็งยังไงเช่นบางคนนั่งสมาธิเห็นภาพ เห็นแสงตัวลอยตัวโยกตัวโคงเห็นภาพนิมิตนี่เรียกว่ากำลังของสมาธิไปเห็นนู่นเห็นนี่ไปเรื่อยแต่ไอ้กำลังสมาธิตัวนั้นที่เห็นเนี่ยมันก็ยังไม่จริงนะมันยังเป็นการปรุงแต่งแต่จิตเริ่มมีอำนาจนะจิตเริ่มมีกำลัง จิตเริ่มมีกำลังเนี่ยมันผนวกรวมไปทั้งกำลังกายด้วยนะ มันไม่ใช่กำลังใจอย่างเดียวมันไม่ใช่กำลังจิตอย่างเดียวกำลังกายก็มีกำลังมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้มีมากนะเพราะมันเป็นเรื่องของกำลังจิต พอเวลามันมีกำลังขึ้นมาอันนี้แหละมันเพียงพอต่อการเดินปัญญาละ ปัญญาเนี่ยต้องใช้กำลังของสมาธิอย่างยิ่งนะไม่ให้หลุดเลยกำลังของปัญญา ใช้กำลังของสมาธิ คือกำลังของสมาธิเนี่ยมันทำให้เรามีกำลังในการพิจารณาปัญญา โดยที่ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป ถ้าเราเดินปัญญาเลยแล้วเราไม่มีที่พักสงบเลยจะเหนื่อยมาก เหมือนคนทำนาข้าวแต่